ตอนที่สามร้อยสามสิบเอ่ยแบบอ้อมค้อม พวกเขาเดินเข้ามาในบ้านหลินหรวนเชิญทั้งสองไปยังห้องหนังสือของนาง จากนั้นก็สั่งให้ผู้เฒ่าอยู่นำเอาหินอัญมณีออกมา หินอัญมณีเหล่านี้มีขนาดเท่าหนึ่งฝ่ามือพอดิบพอดีทั้งยังมีความบริสุทธิ์สูงพวกมันโปร่งใสเป็นอย่างมากเหมาะที่จะนำมาทำเป็นกล้องส่องทางไกล หลินหรวนพยักหน้าอย่างพึงพอใจยอดเยี่ยมเลยทีเดียวของเหล่านี้ตรงตามความต้องการของข้าไม่น้อย หลินหรวนเอ่ยพร้อมกับหยิบแบบร่างที่ตนเองวาดเอาไว้ออกมา จากนั้นก็อธิบายความต้องการของนางให้ผู้เฒ่าอยู่ฟังอย่างละเอียด ผู้เฒ่าอยู่เป็นช่างฝีมือเก่าแก่บรรพบุรุษของเขาทำอาชีพนี้มาหลายชั่วอายุคนแล้วนับว่าเป็นตระกูลช่างฝีมือแม้ว่าสิ่งที่หลินหรวนต้องการจะฟังดูยุ่งยากแต่ก็ไม่ยากเกินน้ำมือเขาผู้เฒ่าอยู่หยิบแบบร่างและหินอัญมณีขึ้นมาพิจารณาดู หลินหรวนนั่งลงบนเก้าอี้ข้างๆเหลียงฉือเอ้อจากนั้นก็ยกถ้วยชาขึ้นมาจิบพลางเอ่ยถามเรื่อยเปื่อยว่าฉือเอ้อเหยียเหตุใดท่านอ๋องถึงไม่มาด้วยเล่า เหลียงฉือเอ้อยกขานั่งขวางพลางพลางตอบคำถามของหลินหรวนว่าท่านอ๋องมีเรื่องมากมายต้องจัดการจะมาดูแลเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ได้อย่างไรอันใดกันเจ้ามีเรื่องอยากจะหารือกับท่านอ๋องอย่างนั้นหรือ หลินหรวนรีบตอบออกมาว่าไม่มีอันใดก็แค่ถามไปอย่างนั้นใช่สิฉือเอ้อเหยียข้ากับองครักษ์เสื้อแพรก็นับว่าเป็นสหายต่อกันแล้ว ทว่าเหตุใดข้าถึงไม่ค่อยรู้เรื่องของอ๋องเซียวเลยเล่าท่านช่วยเล่าให้ข้าฟังหน่อยได้หรือไม่ เหลียงฉือเอ้อเหลตามองหลินหรวนอยากรู้เรื่องของท่านอ๋องอย่างนั้นหรือ หลินหรวนพยักหน้ารับบัดนี้ข้าลงเรือลำเดียวกับพวกท่านแล้วแต่ข้ายังไม่ค่อยคุ้นเคยกับอ๋องเซียวข้าเลยอยากถามว่าอ๋องเซียวมีข้อห้ามอันใดบ้างข้าจะได้ระมัดระวังยิ่งขึ้น เหลียงฉือเอ้อพยักหน้าเห็นด้วยแม่นางน้อยช่างใส่ใจจริงๆเจ้าถามมาสิ เจ้าอยากรู้อันใดตราบใดที่มันไม่เป็นความลับข้าจะบอกกับเจ้าทั้งหมด หลินหรวนรู้สึกดีใจมากยิ่งนักทว่าสีหน้าของนางยังคงเรียบเฉยข้าอยากทราบข้อมูลพื้นฐานของอ๋องเซียวอย่างเช่นชื่อแซ่มีชายาหรือนางสนมหรือไม่สิ่งที่ชอบรวมถึงข้อห้ามต่างๆเหลียงฉือเอ้อจิบชาแล้วค่อยๆตอบคำถามของหลินหรวนว่าชื่อเต็มๆของท่านอ๋องคือเซียวจิงเฉินเป็นหลานชายของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันบัดนี้เขาอายุ ยี่สิบสาม ปียังไม่ได้แต่งงานและไม่มีนางสนมสิ่งที่ชอบอย่างนั้นหรืออ่าดีฉินเล่นหมากรุกคัดลายมือวาดภาพล้วนทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งสิ้นในบรรดาคนที่ข้ารู้จักนอกจากฮ่องเต้กับองค์รัชทายาทแล้วข้าก็ไม่เคยเห็นผู้ใดที่ยอดเยี่ยมกว่าท่านอ๋องอีกเลย หลังจากกล่าวจบเหลียงฉือเอ้อเอ่ยกระซิบเสียงเบาอีกหนึ่งประโยคว่าแท้ที่จริงข้าลอบคิดว่าแม้แต่องค์รัชทายาทก็เทียบกับท่านอ๋องไม่ได้ จากนั้นเขาก็เอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงปกติท่านอ๋องไม่มีข้อห้ามใดๆเพียงแต่เขาใส่ใจต่อองค์หญิงใหญ่กับท่านแม่ทัพเป็นพิเศษตอนที่ท่านทั้งสองจากไปท่านอ๋องเพิ่งจะอายุเพียง เจ็ดแปด ปีเท่านั้นบัดนี้ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วแต่ดูเหมือนว่าท่านอ๋องจะยังก้าวผ่านความเจ็บปวดจากการสูญเสียบิดามารดาไปไม่ได้ เมื่อกล่าวจบเหลียงฉือเอ้อก็ถอนหายใจยาวออกมา หลังจากที่หลินหรวนได้ฟังจบนางก็อดแปลกใจขึ้นมาไม่ได้อ๋องเซียวยังไม่ได้แต่งงานอย่างนั้นหรือ เหลียงชือเอ้อพยักหน้ารับก็ใช่นะสิภายในจวนของเขาไม่มีแม้แต่สาวใช้ที่ยังสาวยังสวยเลยด้วยซ้ำฮ่องเต้กับไทเฮาอยากให้ท่านอ๋องแต่งงานมากยิ่งนักทว่าเขาไม่ยินยอมยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงบรรดาขุนนางที่อยากเกี่ยวดองกับเขาเลยขุนนางเหล่านั้นพยายามคิดหาวิธีส่งบุตรสาวเข้าไปในจวนของท่านอ๋องแต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลยสักครามีอยู่ครั้งหนึ่งท่านอ๋องมามาอยู่ในจวนมีสาวใช้ผู้อาจหานางหนึ่งคิดจะฉวยโอกาสนี้ขึ้นเตียงนอนกับท่านอ๋องทว่านางกลับถูกท่านอ๋องเตะลงจากเตียงจนไปถึงลานบ้านอาการสาหัสเกือบตาย เมื่อหลินรวนได้ยินดังนั้นก็อดสงสัยออกมาไม่ได้อ๋องเซียวเป็นโรคที่บอกผู้ใดไม่ได้อยู่หรือไม่ ในยุคโบราณบุรุษที่มีสามภรรยาสี่อนุนั้นถูกต้องตามกฎหมายอย่าว่าแต่พวกขุนนางเลยแม้แต่ตระกูลพ่อค้าพวกเขาต่างก็ตกแต่งอนุที่หน้าตางดงามเข้ามาในจวนทั้งนั้น ทว่าชายหนุ่มที่ยืนอยู่บนกองเงินกองทองอย่างเซียวจิ่งเฉินกลับบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่มันค่อนข้างน่าเหลือเชื่อ เหลียงชือเอ้อรีบถลึงตาใส่หลินรวนเจ้าสิเป็นโรคสุขภาพร่างกายของท่านอ๋องยังแข็งแรงดี หลินรวนรีตาลงนางนึกถึงความเป็นไปได้บางอย่างจากนั้นก็มองสำรวจเหลียงชือเอ้อตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแล้วเหตุใดท่านถึงทราบเรื่องแบบนี้ชัดเจนนักเล่าหรือว่า เหลียงชือเอ้อเข้าใจความหมายของสายตาหลินหนวนทันใดเขารีบลุกขึ้นยืนด้วยความโกรธจากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าเจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วสินะ หลินรวนเอ่ยอย่างเฉยเมยว่าข้ายังไม่ได้เอ่ยอันใดเลยเหตุใดชือเอ้อเหยียถึงตื่นตระหนกเพียงนี้เล่าหรือว่าท่านลอบคิดอันใดไม่ดีอยู่ในใจ เจ้าสิคิดเรื่องไม่ดีเจ้าอย่าคิดว่าข้าจะไม่รู้ว่าในใจของเจ้าคิดอันใดอยู่เจ้าเอ่ยมาสิเจ้าเพิ่งจะอายุเท่านี้เหตุใดถึงคิดโสโครกเช่นนี้เล่า นางกล้าคิดว่าตนกับท่านอ๋องอาศัยอยู่ด้วยกันช่างไม่กลัวตายเสียจริง หลินรวนวางถ้วยชาลงแล้วเอ่ยด้วยใบหน้าไร้เดียงสาชือเอ้อเหยียท่านกำลังเอ่ยถึงเรื่องอันใดอยู่หรือข้าไม่เห็นจะเข้าใจเลยสักนิดข้าเพียงแค่อยากถามว่าเหตุใดท่านถึงทราบว่าอ๋องเซียวไม่ได้เป็นโรคที่บอกผู้ใดไม่ได้ก็เท่านั้นหรือว่าท่านเคยเชิญท่านหมอมาตรวจแล้วอย่างนั้นหรือ เหลียงชือเอ้อกล้าเอาหัวของเขาเป็นประกันเลยว่าเขาถูกเจ้าเด็กนี่ลวงเข้าแล้วทว่าเจ้าเด็กนี่ช่างยอดเยี่ยมยิ่งนัก นางทำให้เขาเถียงอันใดนางไม่ได้แม้แต่คำเดียวทำให้เขาอยากจะดึงหางเปียของนางเสียจริง เหลียงชือเอ้อโมโหต้องยื่นมือไปเขกหัวของหลินรวนเจ้าช่างเก่งนักนะ หลินรวนทำหน้าไร้เดียงสาพอลางลูบบริเวณที่ถูกเขกชือเอ้อเหยียไม่มีเหตุผลเอาเสียเลยข้าไม่ได้เอ่ยอันใดสักหน่อยแล้วก็ไม่ได้ทำอันใดผิดด้วยท่านมาตีข้าได้อย่างไรท่านทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อนแล้ว เหลียงชือเอ้อจ้องมองหลินรวนด้วยความโกรธเจ้ายังมีแรงอยู่สินะเอาล่ะข้าไม่สนทนากับเจ้าต่อแล้วประเดี๋ยวจะถูกเจ้าทำให้โกรธจนตายเสียก่อนข้าไปล่ะ หลินรวนยังคงนั่งอยู่กับที่พลางเอ่ยออกมาว่าชือเอ้อเหยียอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนสิ ไม่กินแล้วเจ้าทำข้าอารมณ์เสียเหลียงชือเอ้อเดินจากไปพร้อมกับคำรามด้วยความโกรธทว่าเดินไปไม่กี่ก้าวก็หยุดฝีเท้าลงแล้วเอ่ยขึ้นมาว่าสุนัขของข้าเจ้ารีบหาทางทำให้มันผอมเสียจากนั้นก็รีบฝึกมันโดยเร็วข้าให้เวลาเจ้าสองเดือนหากเจ้าฝึกมันไม่ได้คอยดูเถิดว่าข้าจะจัดการกับเจ้าอย่างไร หลินหรวนมองดูท่าทางโกรธเกรี้ยวของเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา หลังจากที่เขาเดินออกไปแล้วหลินหรวนเพิ่งจะนึกบางอย่างขึ้นมาได้นางลืมสอบถามเหลียงฉือเอ้อว่าเหตุใดเซียวจิ่งเฉินถึงยังไม่แต่งงานถ้าหากร่างกายของเขาไม่มีปัญหาและไม่ได้เป็นต้วนซิ่วเช่นนั้นเขาก็ไม่มีเหตุผลอันใดที่จะไม่แต่งงานนี้ ไว้ค่อยถามคราหน้าก็แล้วกัน แต่สิ่งที่นางคาดไม่ถึงก็คือเซียวจิ่งเฉินที่ดูเย็นชาผู้นั้นกลับผูกพันกับท่านพ่อท่านแม่ของเขามากยิ่งนัก มันช่างแตกต่างกับภาพลักษณ์ของเขามากจริงๆนางคาดไม่ถึงเลยว่าคนที่เย็นชาถึงเพียงนั้นจะมีอารมณ์อ่อนไหวซ่อนอยู่ ก่อนหน้านี้นางคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนเย็นชาไร้ความรู้สึกเหมือนมือสังหารขององค์กรลับเป็นเพียงเครื่องจักรสังหารของฮ่องเต้เท่านั้น ที่แท้นางก็มีอคติมากจนเกินไป หลินรวนส่ายศีรษะเบาๆเพื่อไล่เรื่องเหล่านี้ออกไปจากหัวจากนั้นก็เดินไปดูความคืบหน้าของผู้เฒ่าหยู สามวันหลังจากนั้นหลินรวนปิดประตูอยู่แต่ในบ้านตลอดเพื่ออุทิศตนให้กล้องส่องทางไกล แม้ว่านางจะเข้าใจหลักการของกล้องส่องทางไกลทั้งหมดแต่ก็แค่ซ่อมได้เท่านั้นสิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่านางจะสามารถทำมันออกมาได้ง่าย ฮ่าฮ่า ดังนั้นนางกับผู้เฒ่าหยูจึงลงแรงกันไปไม่น้อย ในตอนที่หลินรวนยุ่งเกินกว่าจะสนใจเรื่องอื่นๆหลินเถี่ยจู้ก็ได้นำข่าวมารายงานให้แก่นางว่าคุณชายสามตระกูลเหยาถูกตัดสินโทษแล้ว เขาถูกเนรเทศไปยังเจียงเป่ย หลินเถี่ยจู้เอ่ยอย่างขุ่นเคืองเล็กน้อยว่าได้ข่าวว่าตระกูลเหยาคิดหาวิธีช่วยเขาเอาไว้ไม่น้อยเพื่อรักษาชีวิตของเขาเอาไว้ หลินรวนกลับไม่ได้รู้สึกอันใดมากมายนักคนในตระกูลเหยาเป็นขุนนางอยู่ในราชสำนักถึงสองคนตำแหน่งของพวกเขาก็ไม่ได้ต่ำต้อย ดังนั้นพวกเขาไม่มีทางปล่อยให้คุณชายสามตกตายอย่างแน่นอน และคาดว่าเฉินจือโจวก็คงไม่อาจมองข้ามใต้เท้าทั้งสองคนนั้นได้เช่นกัน